ใช้มือถือเปิดประตูได้จริงเหรอ ลองดู ได้จริงด้วย ดอกไหนเนี่ยเยอะไปหมด โอ้ย เฮ้ย
กุญแจเยอะ หาไม่เจอ เป็นปัญหาทุกคนอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ผมมี solution มาแก้ปัญหาให้กับทุกคนครับ สวัสดีครับคุณกุ๊ก
อ้าวสวัสดีครับคุณพีท
มีปัญหาอะไรอีกแล้วครับ
โอ้โหมาถูกจังหวะเลยผมเนี่ยไขประตูเข้าบ้านไม่ได้ เปลี่ยนมาหลายกุญแจแล้ว ทำ
หากุญแจไม่เจอ
ใช่
มันเยอะไปใช่ไหมครับ
เยอะมากเลย
โยนทิ้งได้เลยครับ ผมมีอุปกรณ์ตัวใหม่แนะนำชื่อว่า
ยังไงครับ
Digital door lock หรือภาษาไทยเรียกว่าชุดล็อกประตูระบบดิจิตอล
โอ้
รุ่น DL6500 เป็นรุ่นที่ใช้กับลูกบิดตัวเดิมได้เลยครับ
คือเปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลยครับไม่ต้องไปเจาะอะไรมากมายเลยครับ
พูดจริงไหมเนี่ย
แค่เจาะรูเพิ่มแค่รูเดียวพอ
โอ้ โอเคผมอยากรู้แล้วเปลี่ยนยังไง
ใช้เบ้าเดิมใช้ลิ้นเดิมได้ทุกอย่างเลยครับ
โอ้
เข้าบ้านได้2ระบบ
ครับ
กดรหัสกับบลูทูธ
กุญแจทิ้งไม่ได้เลย
โยนทิ้งได้เลยครับ
โอ้โห สบายแล้ว
ครับผม
คุณพีทอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดลืมรหัสผ่านทำยังไงครับ
ไม่ต้องกังวลครับ ในเซ็ตมันจะมีกุญแจฉุกเฉินให้แค่เผื่อไว้สำหรับลืมรหัสแค่นั้น
อ๋อ โอเคแล้วถ้าเกิดแบตหมดอ่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลเหมือนกันครับ มันจะมีช่องเสียบไมโคร USB สามารถเสียบเข้ากับ power bank ที่น่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้ว
อ๋อเยี่ยมเลย
จ่ายไฟสำรองให้เพื่อเข้าบ้านได้
อ๋อ
แต่ว่าก่อนหน้าที่แบตมันจะหมดนะครับ มันจะมีแจ้งเตือนก่อนอยู่แล้ว ลองเปลี่ยนเลยไหมครับ
อยากเปลี่ยนแล้วครับ
ไปเลยครับ
ไปครับผม
ขั้นแรกนะครับ ก็ถอดอันเนี้ยออกมาก่อน
ครับ
นะครับ
คุณพีทนะครับแล้วถ้าเกิดลูกบิดอ่ะที่เป็นลูกบิดกลมๆอ่ะแล้วอย่างนี้มันจะเปลี่ยนได้ป่ะครับเนี่ย
ครับ ได้ครับถอดออกแล้วก็ใช้เบ้าเดียวกันเลย
ครับ อ๋อเหมือนกันเลยอ๋อโอเค
ใช่ครับ
แล้วก็เอาตัวลิ้นออก
ใช่เอาลิ้นออก
แค่นั้นเลยโอเคครับ
ดึงออกมาเลยครับ แค่นี้
เสร็จแล้วเอาของเก่าออก
ครับ แล้วก็เนี่ยครับในกล่องมันจะมีอุปกรณ์ให้ครบเซตเลย ลิ้นที่มันให้มานี้ก็ใส่เข้ามาในนี้
ครับ
รูเดิมได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ใส่ตัวลิ้นตัวนี้ที่มันมีแถมมาในเซตเข้าไปในรูเดิมนะครับ
โอเคเข้าไป digital door lock อ่ะมันใช้กับลูกบิดได้ทุกๆรุ่นเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
จริงๆได้เกือบทุกรุ่นนะครับ เพราะมันไอตัวลิ้นตัวนี้ครับ มันสามารถปรับระยะตรงนี้ได้ เขาเรียกว่าระยะ back set นะครับ คือระยะตั้งแต่ขอบประตูมาถึง center ตรงนี้
ครับ ขอบประตู ครับ
เขาเรียกว่าระยะ back set มันจะใช้ได้กับระยะ 60 กับ 70
อ๋อ
เพราะว่ามันปรับตรงนี้ได้ที่ผมบอกไป
โอเค 60กับ70เท่านั้น
ใช่ครับ
โอเคครับ
ทีนี้ก็ใส่นี่เข้าไปนะครับ แค่นี้ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป
โอเค ไปเสร็จเรียบร้อย
ในกล่องมันจะมีแบบทาบเจาะตรงนี้มาให้ครับ เพื่อให้หาระยะตรงนี้ที่เจาะได้ง่าย ๆ
อ๋อ
ทีนี้ตรงนี้ครับก็คือพับเป็นขอบ ว่าเป็นสันตำแหน่งมุมของ
ประตู
บานประตู เพื่อให้เราทาบไปเพื่อหาระยะตรงนี้
ครับ โอเคเหมือนที่คุณพีทบอกคือมันมีระยะ60
ได้เลย กับ 70ใช่ครับ
กับระยะ 70 ก็ดูว่าประตูของเราเนี่ยเป็น 60หรือ 70 โอเคอันนี้ข้างใน
เป็นระยะเท่าไหร่ใช่ ให้เส้นปะมันอยู่ตรงในทาบกับวงนี้พอดี
โอเค
พอ
ตรงแล้ว
อันนี้คือตรงแล้ว
ครับ
พอตรงแล้วก็
เสร็จแล้วก็
เมื่อกี้เราดูเส้นปะใช่ไหมครับแล้วก็ไล่ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ mark ตำแหน่งของเส้นปะเหมือนเดิม
ที่เราจะเจาะรู1 รู
ที่จะเจาะรูเข้าไป ก็ใช้ดอกเล็กๆก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้ดอก4 มิลนะครับ ในการเจาะนำร่องเข้าไปก่อน
ครับ โอเค
แค่นี้พอเราเจาะรูแล้วนะครับ เราก็มาประกอบตัวนี้เข้าไป
ครับ โอเคครับ
เริ่มจากตัวที่มันจะมีมาให้2อันแบบนี้นะครับ เอาตัวที่มันมีแกนตรงนี้ก่อน
อ๋อ โอเคครับ มา
เราก็ร้อยสายอันนี้เขาเรียกว่าสายแพรหรือพวกหรือสายไฟ
ลองครับ ครับ
ร้อยผ่านเข้าไปอย่างนี้
โอเค ใส่สายไฟเข้าไปก่อน
นะครับ แล้วก็อันนี้เข้าไปตรง
ตรงกลาง
ตาตลับกุญแจไอ้ไส้กุญแจเหมือนเดิม
โอเคครับ
ไอ้รูที่เจาะเนี่ยครับก็คือเข้าตรงนี้เข้าไป
อ๋อ ข้างบน
พอใส่อันนี้เข้ามาเสร็จแล้วนะครับก็
ครับ
ติดตัวเพจหลังเข้าไปนะครับ โดยที่ร้อยอันนี้เข้ามาในช่องนี้ก่อน
อ๋อ มีช่องของเขาอยู่แล้ว
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเอายางชิดขอบประตู
ครับ
เพื่อเอาไว้กันน้ำไม่ให้น้ำซึมเข้าไป
อ๋อ โอเค ฝั่งนั้นมียางแล้ว ฝั่งด้านหน้าครับ
ด้านหน้าก็มียางเหมือนกันครับ มันติดที่ตัวสินค้าอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค เห็นละ
ไม่ต้องกังวลเลย
ครับ
พอทาบเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาน็อตที่มันมีมาให้นะครับยึดเข้าไป
ครับ ตอนแรกนึกว่าต้องจ้างช่างมา
ไม่ต้องจ้างเลยครับ
ประกอบให้
แค่นี้ แต่ก่อนที่จะประกอบนะครับไอ้สายตรงนี้ขาวๆเสียบเข้ากับตรงนี้ก่อน
ครับ
มันมีช่องเสียบสีขาวๆอยู่นี้อยู่
อ๋อ โอเค
นะครับ มันมี mark สีแดงอยู่ ให้สีแดง ชนกับสีแดงข้างบนตรงนี้
อ๋อ โอเค
แล้วก็ใส่เข้าไปประมาณนี้
ครับ
เสร็จแล้ว ก็ม้วนๆมันเก็บไปข้างในหน่อย แล้วก็ ประกอบเข้าไป ทีนี้ก็ถอดฝานี้ออกมา เพราะว่ามันต้องยึดน็อตเข้าด้วยกัน
ครับ
จับไว้ก่อนนะครับ พอยึดน็อตสีดำ4ตัวครบแล้วนะครับ
ครับ
ลองใส่ถ่านดูก่อน ถ่านแนะนำว่าเป็นถ่าน alkaline
ครับ
ขนาด 2A จะดีที่สุดเพราะมันใช้ได้นานที่สุด
สี่ก้อน
ครับใส่ถ่านเข้าไป
ไปครับ
โอเค ใช้ได้แสดงว่าสายแพรไม่มีปัญหา ในเซตมันจะมีมือจับมาให้2แบบแบบมีรูกับแบบไม่มีรู
ครับ ครับ
แบบมีรูเอาไว้ใส่ด้านที่มีรูกุญแจตรงนี้
อ่ะ โอเคใส่เข้าไป
นะครับก็ใส่เข้าไป
แค่นี้
หกเหลี่ยมขันเข้าไปครับ
ครับ โอเค ได้แล้วครับ
ทีนี้เราก็มา
อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ตัวที่ไม่มีรู
ครับ
แล้วก็ขันให้แน่นเหมือนเดิม
ดูง่ายจังเนาะ
แค่นี้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเค
กดดูเลยครับ รหัส1144แล้วกดสี่เหลี่ยม
โอเค ลองดูครับ 1 1 สี่เหลี่ยม
เป็นไงครับ
โอ้โห รอมานาน
ง่ายไหมครับ
ง่ายมาก
พอปิดแล้วก็ล็อกได้เลยอัตโนมัติ
Digital door lock ทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้นไปเยอะเลยครับส่วนกุญแจพวกนี้นะ เก็บไปได้เลยครับ เพราะ
เฮฟเฟ่ I can do you ทำได้
I can do อยู่ทำได้ ถือของมาตั้งเยอะอย่างเงี้ย แล้วจะเปิดประตูยังไงเนี่ย